อย่าให้ใครมาเอาแววตาอันแสนมีค่าของคุณไป บางคนนะคะอยู่เฉยๆเขาก็รัก ในขณะที่บางครั้งเราไม่ได้ทำอะไรก็มีคนไม่ชอบเราก็มีเหมือนกันค่ะ ทุกอย่างนะคะเกิดขึ้นกับสายตาของแต่ละคนที่เขามองมาที่เรา มีความคิดที่แตกต่างกัน ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ธรรมดามากๆเลยค่ะ บางคนจับผิด บางคนนินทาพาเกลียดก็มี อย่าคิดว่าการที่เราอยู่เฉยๆแล้วจะไม่มีคนเกลียดเรา นั่นเป็นสิ่งที่ผิดแล้วค่ะ กับคนพาลนะคะ ต่างกับคนเกเรค่ะ คนพาลจะหาเรื่องคนไปทั่วค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคนเกเรนะคะ แม้ว่าเขาจะดื้อไปบ้างนะคะ คิดนอกกรอบไปบ้างหรือทำอะไรที่นอกกรอบ แต่เขายังมีครูบาอาจารย์ค่ะ เขายังมีคุณธรรม ซึ่งจะแตกต่างกับคนพาลนะคะ ที่เขาไม่ได้มีคุณธรรม หรือไม่ได้มีครูบาอาจารย์นั่นเอง ฉะนั้นนะคะ สังคมที่คุณอยู่จึงเป็นเรื่องที่สำคัญแบบมากๆเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มาฟังกันค่ะ อย่างแรก การที่คุณฟังใครก็ตามนะคะ ที่เขามีทัศนคติลบนะคะ การที่คุณฟังเขาพูดอะไรก็ตามให้คุณฟัง หรือแม้แต่การอยู่ใกล้เขานั่นเองค่ะ อย่าคิดว่าคุณจะไม่เป็นแบบเขานะคะ โดยในทางทฤษฎีแล้วนะคะ เวลาเราอยู่ใกล้ใครก็ตาม เราจะเลียนแบบพฤติกรรมของเขามาโดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ หากเปรียบเสมือนการคบคนนะคะ หากเราอยู่ในฝูงสิงโตที่มีสี่ตัว และรวมเราไปด้วย เราจะกลายเป็นสิงโตตัวที่ห้านั่นเอง หากเป็นผลไม้เน่า ผลไม้สี่ลูก ลูกถัดไปลูกที่ห้าก็จะเหม็นเน่าขึ้นราตามกันไปนั่นเอง การคัดกรองคนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะนอกจากจะเป็นสิ่งที่ชี้วัดชีวิตคุณจะขึ้นหรือลง ก็ขึ้นอยู่กับสังคมที่คุณอยู่ค่ะ และสังคมที่เราอยู่นะคะ เขาก็จะให้ความคิด ทัศนคติและมุมมองที่แตกต่างกันนั่นเอง ความคิดของเราจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ อย่าให้สมองอันมีค่าของคุณมาทำงานหนัก เพียงเพราะไม่กรองข้อมูลก่อนเข้าสมอง สิ่งเหล่านี้ที่กล่าวมาข้างต้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำที่ไม่ดี หรือคำพูดของใครก็ตาม ไม่ได้บ่งบอกว่าขึ้นอยู่ที่ช่วงวัยใด แต่มันเกิดขึ้นทุกช่วงวัยค่ะ การที่เราไปพบเจอคนที่ไม่ดีนะคะ คนที่พูดไม่ดี คนที่กระทำไม่ดี มันอยู่ทุกช่วงวัยเลยค่ะ มันไม่ได้เลือกคนด้วยว่าคุณอายุเท่านี้ คุณจะต้องคิดบวก คุณอายุเท่านี้ คุณจะต้องคิดลบ มันไม่ใช่ค่ะ มีใครมากระทำการใดที่ไม่ดีกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดก็ดี วาจาก็ดีนะคะ ให้คุณพึงทราบว่าสิ่งที่เขาพูดมาเปรียบเสมือนคำพูดหนึ่งค่ะ ที่เขาบอกว่า การด่าคนอื่นเนี่ยก็เหมือนกับการถุยน้ำลายขึ้นฟ้าค่ะ ส่วนน้ำลายนั้นก็จะตกลงมาโดนตัวเอง หรือคำพูดหนึ่งค่ะที่สำคัญมากๆเลยก็คือ พูดถึงเขาอีเหนาเป็นเอง ไม่ว่าสิ่งที่คุณพูดเกี่ยวกับตัวเองนะคะ หรือว่าสิ่งที่คุณพูดเกี่ยวกับใครก็ตามนะคะ สมองของคุณนะคะเขาจะจดจำที่ความรู้สึก แล้วก็กล้ามเนื้อค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดและรู้สึกเนี่ยสมองเขาจะจดจำซึ่งเขาไม่ได้แยกว่าสิ่งที่พูดนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่สมองเขาจะเชื่ออย่าง 100%เลยว่าสิ่งที่คุณพูดและรู้สึกไปนั่นคือความจริง แล้วก็สิ่งที่คุณคิดแล้วก็พูดย้ำๆซ้ำๆก็เหมือนกับการสร้างเซลล์สมองนะคะ เมื่อสร้างเซลล์สมองแล้วเขาจูนกันนะคะ มันจะทำให้คนที่คิดลบบ่อยๆ ก็จะคิดลบติดได้ง่ายมาก ส่วนคนที่คิดบวกนะคะเขาก็จะคิดบวกได้ง่ายมากเหมือนกัน คนที่คิดลบนะคะ เซลล์ร่างกายของเขาก็จะตายไปทีละนิดทีละนิด ส่วนคนที่คิดบวกนะคะ หน้าตาก็จะผ่องใส เซลล์ร่างกายก็จะแข็งแรงค่ะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่เคยคิดลบบ่อยๆ ถึงคิดบวกได้ยาก คนที่คิดบวกมากๆ ถึงคิดลบได้น้อย มันขึ้นอยู่กับความคิดที่เขาย้ำๆในทุกๆวันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดที่จะเปลี่ยนแปลงใครเลยค่ะ เพราะสิ่งนั้นคุณไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ แม้กระทั่งตัวเขาเองค่ะ ถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงเขาจะเปลี่ยนแปลงด้วยตัวของเขาเอง ไม่ใช่ให้คุณเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณคิดที่จะเปลี่ยนแปลงใคร สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณคิดผิดแล้วค่ะ สิ่งเดียวที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็คือตัวคุณเองนั่นเอง อย่าให้คำพูดคำตัดสิน จากใครก็ตามที่รู้จักหรือไม่รู้จัก มากำหนดคุณค่าของคุณ คุณค่าของคุณไม่ได้ลดลงที่คำพูดของใครค่ะ คุณค่าของคุณจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงขึ้นอยู่กับตัวคุณนั่นเอง อย่าให้ใครมาทำร้ายคุณ อย่าอนุญาตให้ใครมาทำร้ายคุณเหมือนกัน คุณเป็นคนเดียวที่จะอนุญาต หรือปฏิเสธ หรือรับเข้ามา ไม่มีใครสามารถทำร้ายคุณได้จริงๆ ยกเว้นตัวคุณ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ขอบคุณที่ดูจนจบค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย